สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มันเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรือพร้อมล้าง KDB อยู่ทีมต่อไม่คิดเสริมใครมาแทนซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพร้อมที่จะเก็บตัวทางด้านเควินเดอบรอยน์จอมทัพอันดับหนึ่งไว้กับทีมต่อในฤดูกาลหน้านะครับและจะไม่คว้านักเตะใหม่เข้ามาทดแทนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติเบลเยียมเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับและทำให้เขามีข่าวลืออย่างมากถึงอนาคตของเขาในถิ่นเอติฮัดในตลาดซัมเมอร์รอบนี้นะครับแม้จะมีข่าวลือรายงานในช่วงที่ผ่านมาระบุว่าเควิน เดอบรอยน์นะครับได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นทางวาจากับอัลอิตติฮัดสโมสรในซาอุดีอาระเบียโปรลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง The Athletic นะครับเปิดเผยว่าแมนซิตี้นะครับเตรียมที่จะเก็บตัวทางด้านเควิน เดอบรอยน์ไว้กับทีมต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเพราะว่าซิตี้นะครับไม่มีความต้องการที่จะขายหรือนำนักเตะรายใหม่เข้ามาแทนที่หนึ่งในตำนานของทัพเรือใบสีฟ้าในตอนนี้นี่นะครับเรือใบสีฟ้านะครับก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทางด้านเควิน เดอบรอยน์อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับก็ขอให้อยู่กันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งย้ายเลยนะครับอยู่เป็นตำนานต่อไป มาดูข่าวที่2เรือมุ่งเป้าคว้าดานี่โอโมค่าฉีกสัญญา60ล้านยูโร Manchester City นะครับตกเป็นข่าวให้ความสนใจทางด้านดานี่โอโมกองกลางฟอร์มแรงวัย26ปีจากไอแบร์ไลซิกมากขึ้นเป็นพิเศษโดยนักเตะนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านยูโรแต่ออปชั่นนี้นะครับกำลังจะหมดลงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ตามรายงานนะครับสกายเยอรมันนะครับทางไอแบร์ไลซิกนะครับยินดีที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับสโมสรอื่นๆที่ให้ความสนใจในตัวของทางด้านโอโมหลังค่าฉีกสัญญาหมดลงแต่ว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยนักเตะออกไปแบบราคาต่ำกว่ามูลค่าทางตลาดแน่นอนดานิโอโมนะครับถือว่าเป็นกองกลางที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของไอแบร์ไลซิกในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับและเจ้าตัวนะครับก็มีฟอร์มที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกับทางด้านไอแบร์ไลซิกนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจกับหลายๆสโมสรในยุโรปเลยนะครับเรียกได้ว่าหนึ่งในนั้นมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราที่อยากได้ตัวมาเสริมทัพในฤดูกาลนี้นะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเซาเกตลั่นสิงโตพร้อมคว้าแชมป์ครั้งแรกสร้างประวัติศาสตร์เซาเกตนะครับกุนซือของทีมชาติอังกฤษเปิดเผยถึงการสร้างสปิริตในทีมและโอกาสที่จะได้สนุกกับการสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์สมัยแรกออกสตาร์ทยูโร 2024 ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับซึ่งเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็สนุกกับการทำมันมันเป็นโอกาสที่เราจะเข้าชิงยูโรครั้งแรกนอกอังกฤษมันเป็นครั้งแรกที่อังกฤษจะทำแบบนั้นเรากำลังพยายามบุกเบิกพื้นที่ใหม่นั่นเป็นเรื่องยากและซับซ้อนแต่ผู้เล่นก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมคุณสามารถผูกพันกับความยืดหยุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาได้เราโชคดีมากที่เรามีเอ็นซีแลนด์นักร้องดังแวะมาเยี่ยมเยียนในแคมป์ทีมชาติมาร้องเพลงให้เราฟังมันเยี่ยมมากนี่นะครับทางด้านกาเรธ เซาเกตนะครับกุนซือของทีมชาติอังกฤษนะครับก็มีความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าในศึกยูโร 2024 นะครับด้านอังกฤษนะครับก็มีความเชื่อมั่น ว่าปีนี้นะครับจะพาทีมเข้าแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อังกฤษไม่เคยทำมาได้นะครับแม้อังกฤษนะครับจะเป็นผู้บุกเบิกเรื่องของฟุตบอลขึ้นมาก็ตามนะครับ อังกฤษนะครับถือว่าในซีซั่นนี้นะครับมากับดวงจริงๆเพราะว่าในหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่าสามารถกลับมาได้นะครับอารมณ์ประมาณว่าเกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ แฟนบอลอังกฤษหลายคนเชื่อมั่นว่าซีซั่นนี้นะครับทีมชาติอังกฤษจะมากับดวงแน่นอนแล้วก็จะสามารถคว้าแชมป์ยูโรเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นการอัปเดตเรื่องของทางด้านเจ้าคันเซโลนะครับตัดคือตัดเรือไม่เอาคันเซโลพร้อมขายขาดไม่ปล่อยยืมแล้วเจ้าคันเซโลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่มีทางที่จะกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับได้ยุติความสัมพันธ์กันไปนานแล้วและไม่มีท่าทีว่าจะ return ให้คันเซโลกลับมาอยู่ในทีมอีกต่อไปตามรายงานของ The Athletic นะครับมีการเปิดเผยว่าแผนการทำทีมของแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในซีซั่นหน้านะครับจะไร้ชื่อแบ็กจอมบุกทีมชาติโปรตุเกสวัย30 ปีแน่นอนเพราะจุดประสงค์หลักของเรือใบตอนนี้ก็คือการขายนักเตะรายนี้ให้พ้นจากทีมให้เร็วที่สุดในราคาที่เหมาะสมหรือประมาณ 25 ล้านยูโรนะครับหรือว่ายอมลดลงเพื่อให้ขายออกไปโดยจะไม่มีการปล่อยให้ยืมอีกแล้ว นี่นะครับแมนซิตี้ของเราโดยการนำทัพของบอสเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าคันเซโลเนี่ยไปทำอะไรให้บอสเป๊ปของเราไม่พอใจนะครับเพราะว่าบอสเป๊ปก็ อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็น โค้ชที่เขี้ยวมากๆคนหนึ่งนะครับแล้วในทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่กันได้นะครับจะมีแค่1คนเนี่ยอย่างเจ้าคันเซโลเนี่ย แอดมินก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับก็เรียกว่าเป็นที่รักของเป๊ปเลยนะครับเพราะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยจะขาดนักเตะรายนี้ไม่ได้ก่อนที่จะมีปัญหากับเป๊ปนะครับแล้วเจ้าตัวก็ทำได้ดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ2 ปีที่แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าไป สะดุดเท้าหรือไปสะดุดหญ้าหรือว่าไปทำอะไรให้มันเกิดขึ้นสักอย่างเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็ยังไม่เปิดเผยออกมาสักทีว่าเพราะอะไรทำไมเจ้าคันเซโลกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยถึงไม่ใยดีต่อกันนะครับและเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้นักเตะรายเนี่ยอยู่ในทีมต่อไปมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยแอดมินก็แบบ เมื่อไหร่เราจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่าง2คนนี้นะครับแต่ก็เป็นไปตามนั้นนะครับถ้าเกิดว่า บอร์ดบริหารรวมถึงเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่เป็นผู้จัดการทีมบอกว่าไม่เอาก็คือไม่เอานะครับนี่ก็ตั้งป้ายขายอยู่ที่ 25 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณหรืออีกราคาก็ประมาณ 30 ล้านยูโรแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่อยากจะขายออกไปจริงๆเนี่ยอาจจะลดเหลือประมาณ 20 ล้านยูโรก็ได้ก็คือยอมขาดทุนดีกว่าเก็บไว้อย่างน้อยก็ได้ตังกลับมาหมุนเวียนในทีมนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยดาวเตะโปรตุเกสเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยนะครับ โรดี้ลั่นพร้อมเป็นเดอะแบกพาสเปนตามรอยเท้าชุดแชมป์ยูโร 2008 โรดี้กองกลางทีมชาติสเปนนะครับทราบถึงความสำคัญของตัวเองในรอบรองพบกับฝรั่งเศสวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าต้องเป็นที่พึ่งให้แก่ทีมได้เนื่องจากว่ามีแข้งหลายคนที่บาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับจึงหวังฝ่าฟันไปให้ถึงการชิงแชมป์ยูโรเหมือนรุ่นพี่ชุด 2008 นะครับโรดี้ก็ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผมเล่นทีมชาติสเปนชุดใหญ่มาได้ 2-3 ปี จึงมีโอกาสเรียนรู้และรับเอาบทบาทของผู้นำมาไว้กับตัวผมผ่านการเล่น 2 ทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาแล้วมันเปิดโอกาสสำหรับการถ่ายทอดสิ่งที่ทีมทำและเป็นสิ่งที่ทีมต้องการเราแสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นของผลงานบนสนามเราผสมผสานผู้เล่นที่อายุน้อยผู้เล่นที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานเข้ากับตัวนักเตะมากประสบการณ์รูปภาพของทีมชาติสเปนชุด 2008 ยังเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมได้ชมด้วยถ้าไม่ผิดตอนนั้นผมอายุ 12 ขวบผมจำได้ในฐานะแฟนบอลแต่ก็อยากให้สเปนได้แชมป์ใจจะขาดแต่พอทำได้สำเร็จจากนั้นพวกเขาก็ได้แชมป์เวิลด์คัพในปี 2010 และยูโร 2012 อีกสมัยพวกเขาเป็นผู้จุดประกายให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นแชมเปี้ยนได้และตอนนี้เราก็อยากจะทำให้สำเร็จอีกครั้งเหมือนกับรุ่นพี่นี่นะครับเป็นคำกล่าวของทางด้านโรดี้นะครับโรดี้นะครับก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าจะเป็นเดอะแบกของทีมเองนะครับจะพาความหวังในการคว้าแชมป์ยูโร 2024 เนี่ยไปให้ถึงฝันนะครับเพราะว่านักเตะของทีมนะครับในตอนนี้นะครับชุดยูโร 2024 เนี่ยเรียกได้ว่ามีการบาดเจ็บกันหลายคนและติดโทษแบนกันหลายคนนะครับโรดี้ครับก็เลยมองว่าเนี่ยนะครับน่าจะเป็น สิ่งที่สามารถฝากความหวังไว้กับเขาได้นะครับเราจะพาสเปนชุด 2024 เนี่ยให้ตามรุ่นพี่เหมือนชุด 2008 ให้ได้นะครับเพราะว่าในปี 2008 และ 2012 นะครับรวมถึง 2010 เนี่ยเป็นชุดที่เรียกได้ว่าพาแชมป์มาให้ชาวสเปนแล้วก็มันเป็นเหมือนกับแบบ ไอดอลนะครับมันเป็นพลังมันเป็นความหวังที่ตอนนี้ก็สเปนเข้ามารอบลึกนะครับก็หวังว่าจะคว้าได้อะไรประมาณนี้นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านโรดี้เพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ